ว่าเที่ยไม่ออกกันเนี่ยบุญกฐินพากันโคตรเนี่ยบ้านเป็นมันบาปวะนี่
เอาขั้นขอกับมันหลวงพ่อบ่บาปแล้วเพราะว่าของสงฆ์น่ะเด้
อืม
คันบ่ขอกับร้องมึงแล้ว
เบิ่งด้วยนะบอกให้ให้ให้ฟังมาเตือนสติก็ยังบ่ว่าเว้าคักบ่นั่นอยู่ไม่ออกมึงด้วย เพิ่นให้ขอแต่เนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
ให้ขอนำครูบาอาจารย์เฮาอย่าไปละเมิดเอาบ่สิว่าโอ้เงินเนี่ยมันเป็นเงินสงฆ์เด้อค่ะเด้อไปซื้อมาบ่แม่นว่าอู้มันหลายเฮาแบ่งไปให้ลูกให้เต้าเฮ็ดกินเนี่ยเพียงแค่น้อยอย่าเลย
เออ เออ
ต้องขอเพิ่นซะก่อนให้เพิ่นอันให้เพิ่นชำระซะก่อนผู้ขาปลูกบักม่วงปลูกบักซั่วไว้นี่ผู้ขายังขอไว้ได้ผู้ขาขอไว้ว่าคันหาปลูกลงดินสงฆ์อยู่คันหาอันมีแขกมีหยังเพิ่นมาขอก็อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อก็ขอไว้อยู่ค่ะ
เออ อืมอืม
เมื่อนั้นขอหลวงพ่อเที่ยงแล้วว่าเอาอนุญาตให้แล้วบ่ให้เป็นหยังดอกแล้วว่าให้เพิ่นโลด หาบ้านอื่นเพิ่นมาอยากต่ำอยากหยัง
แบบว่าเข้าใจว่าวัดเจ้าของอยู่แล้วใส่วิสาสะจังซี่
โอ้บ่ได้บ่ได้ค่ะมันอย่าอย่าถือว่าเป็นวัดเจ้าของเลยค่ะ
เออวัดเจ้าของอาศัยจังซี่นะ
ค่ะอย่าถือว่าเป็นวัดเจ้าของเลยมันนั่นมัน
แม่นอยู่
มันสิบ่มันสิบ่ มันสิบ่มีสติไหมค่ะความโลภออกคือออกขึ้นมานี่มันบ่มีสติเลยเหลียวลูกมาหลานมาเอ้าแม่นี่ล่ะเป็นผู้ปลูกปลูกอยู่มันเป็นดินสงฆ์
ลูกพี่น้องกูต้องเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ที่ว่าสิซื้อ
พี่น้องกูต้องเป็นเจ้าอาวาสนี่นี่บางแม่นไหมนี่น่ะแม่ค่ะนี่แหละมันสะสมเลยค่ะ
อ่า บ่ได้เนาะ
มันสะสมหลาย สะสมหลายมันมันมันมีหลายเด้ที่คนเคยเอาเนี่ยเอาเห็นว่าล่ะ เที่ยวจะไม่ต้องอาจารย์ไว้ไหมมาหาฉันจะไว้จักเที่ยวอันนี้คือฉันบอกซื้อเด้อบ่หูจัก บ้านนี้อันละว่าเราได้ศาสตร์สี่สิบผืนศาสตร์ยาว
ฟ้าเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวนี้
มา
ฉันว่าได้ห้องอาจารย์มีหาผืนหกผืนเอาไว้ผู้ไป
ได้ในหมายถึงว่ารักบ่ หรือแม่
ฮะ
ได้ในหมายถึงว่าไปรักของวัด
แม่นเห็นงามกับลักเอาไม้ใส่รถมาหล่นน่ะเนาะ ไปบุญอันขอดซิมันเสียกันมันหลายกับม่วนใส่รถมาหล่นน่ะเนาะ
เออ
เลือกเอาแต่ผืนงามๆติ
แม่นบานนี้อันนี่ล่ะมันผู้หญิงเฮาสิบาปน้ำจังซี่ค่ะ
อืม
หนึ่งขัน
ขันอันไหนขันตั้งน้ำเนี่ย
ขันตักน้ำนี่แล้วค่ะ
เอาขันที่จะไปบอกไม่ออก
ขันก็เอาได้เดี๋ยวนี้
ที่ได้ไปวัดจะไปจ้องูหอยไว้ตัวเนี่ยเสียบผูกไว้มัดไว้ตัว
แม่นเบิด ทุกอย่างอ่ะแหละน้อยหอยวัด
มันคือมันมันมันมีจิตทุกอย่างไหมค่ะอยู่ในนี่คือ
เครื่องมีดจอกหลอกจากแหลกก้อนที่ตะปูใน
มัน
คล้ายว่า
เสียเบิด
เข้ามาของสงฆ์เนาะ
วัดจิตวัดใจเฮาทุกอย่างไหมค่ะ
อืม
วัดความโลภความโกรธความหลงเฮาทุกอย่างอยู่ในนี่ไหมค่ะ
อืม
คันผู้ใดอดทนบ่ได้ก็ สะสมไปสะสมมาก็เป็นแต้มกันของเขาไม่โค่นนะคะมันก็มีส่วนนะค่ะเนาะ
อืม
อันที่แรกมันก็มันก็น้อยล่ะบรรลุก็เคยมือเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าของอาหารนี่พวกอาหารนี่ ยุยุกับนี่ฉันก็เห็นอยู่แต่ว่า
อืม
ก็บ่เว้าดอกเพราะว่าคือต่อไปเพิ่นบ่เฮ็ดดอกก็คือแล้วไปเนาะ
อาหารการฉันที่เหลือจากพระเอาฉันแล้วนี่เฮาเสสังมังคลายาจามิโยมปันบาปไปทีนั่นนี่
ใช่ก็
เอาเสเพิ่นเสสังแล้วเนี่ย
บ่แล้วก็บ่บ่บาปค่ะนี่
เออ
ขั้นเหลียจากเพิ่นแล้วเหลียจากครูบาอาจารย์เอาอันเอาเอาแล้วเรียบร้อยแม่ขาวแม่ยังเอาเรียบร้อยเจ้าของไปเอามันบ่ได้เป็นโทษเด้ค่ะอันนี้
เออนั่นล่ะ
อันบ่ได้เอาแม่อันนี้เพิ่น
นี่แล้วแม่ออกบางคนเพิ่นย้านบาปเพิ่นบ่กล้ากินข้าวนำหมู่อยู่วัดอยู่ว่าเพิ่นย้านมันบาปจังซี่นะ
จ้า
ทางพระครูก็ว่ามันบ่บาปดอกเพิ่นเสียสังขึ้นในแล้วไหนก็ได้ก็โยมเอาไปกินได้เพิ่นอนุญาตแล้วเออ
จ้าเอาเพิ่นอนุญาตแล้วเด้ค่ะ
เพิ่นก็ยังย้านบาปคือเก่าอยู่นั่นนะโยมก็ได้เอาก็ดีกันบ่เปลียงผู้อื่นก็ว่าอยู่นั่น
จ้า อัน พวกบาปว่าเป็นจังซั่นเนี่ยฉันมาเห็นฉันไม่เห็นหลายเที่ยไม่เห็นอาจารย์ว่าแม่ฉันก็เอะใจเด้เพราะว่าฉันมีขอแม่อยู่ในใจอยู่นะมีขอแม่ที่ว่าตายแต่เที่ยวก่อนนะก็ไปเห็นอันไม่ยอมอาจารย์เนาะเอาอันนี้เฮาแต่สิเว้านี่ล่ะอาจารย์อันเพิ่นเอา เพิ่นเอาน้องว่ามาขึ้นจังหันเพิ่นแกงมาแล้วโอ้เพิ่นแกงมาแล้ว ก็หลายเติบเด้ไปหมอบ้านเพิ่นมาบ่ทันเพิ่นเลยว่าคุณแม่ฝากฉันนี่ล่ะ ไอ้แม่เลยว่าคุณแม่เอาเขาไว้อันในตู้เนี่ยในตู้เย็น อันเอาไว้ถ้าใช้เพนว่าซะว่าซั่น บ้านนี่ จังไดแล้วเนาะ ว่าฉันมาหามันบ่มีถามว่าผู้ใดโอ้ยใครเจ้าเอาให้พี่น้องไปกินแล้วฉันโอ้ยตายแล้วกูบ้านนี่ มาสิมาติดคักแค่นอบานนี่เห็นเนาะ อันของเพิ่นฝากไว้ก็เห็นอยู่น้ำหูน้ำกันอยู่ไหมคะ
เพิ่นฝากไว้แต่ว่าคนมาเอื้นมาเอาก่อน
มันบ่ฮู้ กับคนที่หูจักกินนี่ล่ะว่าเป็นน้องงัวก็อยากให้พี่น้องกิน
เอ่อ
แต่บ่ได้ขออภัยนี่ล่ะ
แต่ว่าเฮา
หลวงพ่อก็เลยบ่ได้กินซ้ำ
บ่หลวงพ่อบ่ฮู้เท่าปานนี้ล่ะค่ะ
เฮาผู้รับฝากเนี่ย <laughs>
ไม่ว่าได้นั่นเลยไม่ได้ยา
ก็บ่ได้ยาแล้วเนาะมันแต่ว่ามันเป็นบ่แม่น